ทั้งในส่วนของทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับโดยเฉพาะยิ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในจุดต่างๆนะครับทั้งที่ตามด่านต่างๆนะครับการปฏิบัติหน้าที่ณ ศูนย์ State Quarantine ตามโรงแรมต่างๆรวมทั้งณจุดที่คัดกรองที่ต่างๆครับท่านก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย นะครับรวมทั้งผู้ร่วมปฏิบัติงานหน้าที่ต่างๆนั้น ท่านใช้คำว่าอย่างนี้ครับดูแววตาแล้วทุกคนเต็มใจทำงานอย่างเต็มที่ นะครับในครั้งนี้นะครับท่านก็เลยฝากให้ผู้บัญชาของสำนักงานแห่งชาติ ซึ่งท่านบอกว่าทำดีอยู่แล้วนะครับท่านผบ.รองผบ.บัญชาทุกส่วนนั้น ออกไปเยี่ยมเยียนลูกน้องแล้วก็ ให้ขวัญกำลังใจแล้วก็เรียกว่า ดูแลต่างๆให้ดีเหมือนที่เคยปฏิบัติอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมาตรการต่างๆที่วันนี้ที่ศบคได้ดำเนินการพิจารณากันแล้วก็บ่ายนี้ หลังจากประชุมกตร.ไปก็คณะศูนย์ประสานงานกลาง ก็จะไปดูในรายละเอียดอีกส่วนหนึ่งอย่างน้อยใน4มาตรการหลัก นะครับที่ศบคเมื่อเช้าได้เรียนชี้แจงคือ1พรุ่งนี้ก็คงจะมีการนำเข้าเรื่องการขยายเวลาของพรกฉุกเฉิน นะครับจากเดิมถึงวันที่30 เมษายนก็จะเป็นตั้งแต่1ถึงพฤษภาคมนะครับรวมทั้ง4มาตรการหลัก ที่ยังต้องปฏิบัติต่อเนื่องและเกี่ยวข้องกับการทำงานของตำรวจอยู่ด้วยก็คือเรื่องของ การควบคุมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร ทั้งในส่วนของทางอากาศ คือทางเครื่องบินนะครับทางบกและทางน้ำ นะครับข้อที่1ครับข้อที่2ก็เรื่องของการห้ามคนออกนอกบ้านในเวลากลางคืน ตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 4หรือเคอร์ฟิวนั้นก็คงยังจะคงอยู่อีก1เดือนนะครับประการที่3คือ ใช้คำว่าถ้าไม่มีความจำเป็น ก็คงยังต้องงดหรือชะลอการเดินทางข้ามจังหวัด นะครับ ส่วนประเด็นที่4ครับก็ตามประกาศของหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงก็เรื่องของการงดกิจกรรมคนหมู่มาก นะครับหรือการชุมนุมต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งการสังสรรค์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ดังนั้นทั้ง4ประเด็นนี้ยังเกี่ยวข้องกับงานของตำรวจอยู่ทั้งหมด นะครับฝ่ายศูนย์ความมั่นคงซึ่งมีท่านผบ.สูงสุดเป็นหัวหน้านั้นท่านก็หารือกับผบ.เหล่าทัพและผบ.ตำรวจ นะครับก็คงจะต้องปรับเพิ่มแนวทางต่างๆเพื่อสอดรับกับมาตรการ ที่มีการผ่อนคลายได้บางส่วนคือเราขอฟังวันนี้เราฟังวันนี้อีกทีนะครับแม้ว่าเรื่องของด่านตรวจต่างๆเรื่องของสายตรวจเคลื่อนที่เร็วร่วม ระหว่างตำรวจทหารพลเรือน รวมทั้งอาจจะมีสายตรวจร่วมเข้าไปตรวจ